ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ในเช้าของวันที่ สิบสอง มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบหก ณ สำนักสงฆ์พุทธโภคิน ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์อย่างนี้ว่า ดวงจิตทั้งหลาย ที่เข้ามาปฏิบัติธรรม เข้ามาฟังธรรม ในงานจัดงานปฏิบัติธรรมในคราวครั้งนี้ เขาทั้งหลายเหล่านั้น ก็พอจะเข้าใจหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วบ้าง แต่ทีนี้ลูกจะขอ พระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมแก่พวกเขา ว่าพวกเขานั้นควรที่จะกลับไป ทำอย่างไรบ้าง ให้ชีวิตของพวกเขา ดีขึ้นเจริญขึ้น และเป็นสุข จนกว่าจะพัฒนา ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ลูกจะได้น้อมไปเผยแผ่บอกต่อ แก่จิตทั้งหลายเหล่านั้น ให้เขาทั้งหลาย ได้ปฏิบัติตาม ให้เกิดความสุข ความเจริญรุ่งเรือง แก่พวกเขาและชีวิต ครอบครัวพระพุทธเจ้าค่ะ เดชแล้วละนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังธรรมนี้ให้ดี ฟังธรรมนี้ให้เข้าใจ แล้วน้อมไปเผยแผ่บอกต่อแก่จิตทั้งหลายผู้มาปฏิบัติธรรม ผู้มาศึกษา เรียนรู้ หนทางแห่งการดับทุกข์ ตาพิสูจน์หายทุกข์ในเจ็ดวันในช่วงนี้ รวมถึงดวงจิตต่างๆทั้งหลาย ที่อยู่ในโลกทิพย์กายทิพย์ทั้งหลาย เหล่าทวยเทพเทวา ลุกขาเทวดาน้อยใหญ่ พ่อภูมิเจ้าที่ เจ้าปู่เจ้าย่านาคีนาคาทั้งหลาย กายทิพย์ทั้งหลายเหล่านั้น เขาก็จะได้ฟังและน้อมไปปฏิบัติตามด้วย จะได้ทำในสิ่งที่ดี ให้ก่อเกิดขึ้นแก่ชีวิตของพวกเขา ลูกจงกล่าวธรรม แก่เขาทั้งหลายให้เขาได้ฟัง ตามธรรมทั้งเจ็ดประการ ดังต่อไปนี้เถิด ธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกทั้งหลายนั้นจงพิจารณาธรรมอย่างนี้ว่า ลูกนั้นจมปักอยู่กับความทุกข์มายาวนาน แต่ละคนนั้น ไม่ได้รับการช่วยเหลือถูกความทุกข์ครอบงำ จนตนนั้นหาทางออกไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เหมือนคนที่ทุกข์จนติดลบ อยู่กับกระแสทุกข์ จนลูกนั้น เริ่มต้นสิ่งที่ดีไม่ได้เปรียบดังคนติดหนี้ ที่แทบจะล้มละลายหรือล้มละลายแล้ว ไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือ จมอยู่กับความทุกข์นั้นมายาวนานตามอัตภาพแห่งจิตแต่ละดวง แต่วันนี้ ได้รอบได้เวลามีบุญบารมี หมุนรอบมาถึง องค์พระพุทธเจ้าน้อย ครูบาอาจารย์ รวมถึงกลุ่มแม่ชีมักกาทั้งหลาย ก็ได้มา เปิดการปฏิบัติธรรมและชี้ทางบอกทางชำระล้างความทุกข์ จุดช่วยลูกทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์นั้น ให้พ้นจาก กระแสแห่งความทุกข์นั้นแล้ว ลูกทั้งหลายก็ควรที่จะ เห็นคุณค่าในสิ่งที่ได้รับ ควรที่จะเริ่มต้นทำในสิ่งที่ดี วันนี้ความทุกข์หายไป ลูกรู้ว่าทำอย่างไรความทุกข์จึงหายไปแล้วรู้วิธีแล้ว กลับไปก็จงน้อมไปปฏิบัติตามวิธีนั้น ได้รอบได้โอกาสก็หมุนรอบมาใหม่ มาเติมพลังใหม่มาเรียนรู้เพิ่มเติมใหม่ เพื่อจะได้ดับทุกข์ในตนได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ทำในประการที่หนึ่ง ให้ลูกจงบอกกล่าวแก่จิตทั้งหลายเช่นนี้ ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกทั้งหลายนั้นจมปักอยู่กับวิบากกรรมเคราะห์กรรมของลูกนั้น จมปักอยู่กับสิ่งเหล่านั้นมายาวนาน วิบากกรรมเวรกรรมที่ก่อที่ทำนั้น ครอบงำดวงจิตของลูก ทำให้ลูกนั้นจมอยู่กับความทุกข์มายาวนาน จมอยู่กับวิบากกรรมเวรกรรม ที่ครอบงำลูกทำให้ลูกทุกข์มายาวนานตามอัตภาพ ในวันนี้ ก็ดีแล้วที่องค์พระพุทธเจ้าน้อยพร้อมด้วยคณะ ได้มาช่วยเหลือจุดช่วยดวงจิตของลูกให้พ้นจากเคราะห์กรรมวิบากกรรม ลูกนั้นได้รับการชำระวิบากกรรม กระแสกรรมที่ครอบงำขัดขวางอยู่ ก็เบาบางเจือจางลงเขาหลีกทางหลบทางให้ลูก ได้ตั้งต้นในการทำความดี เปรียบดังการมีบุคคลผู้ มาพูดคุยเจรจากับเจ้ากรรมนายเวรให้เขาถอยหนีก่อน ให้ลูกได้รับโอกาสในการสร้างความดี เริ่มต้นทำความดี เพื่อจะได้เอาความดีเหล่านั้นเพื่อแผ่ไปให้กับดวงจิตอื่น ผู้เป็นบรรพบุรุษทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้ลูกเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เหมือนบุคคลผู้ติดลบ และมีการ ไกล่เกลี่ยคุยกันกับเจ้าหนี้แล้ว ลูกนั้นมีโอกาสในการที่จะทำงาน เพื่อหาเงินมาจ่ายเจ้าหนี้ ฉะนั้นจงตั้งใจทำเถิดลูก ในระยะเวลาหนึ่งปีต่อจากนี้ไป เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จะเจือจางเบาบางลงหลีกทางให้ลูก ได้เริ่มต้นทำความดี เมื่อลูกนั้นรู้เช่นนี้จงตั้งใจสร้างความดี สร้างบุญสร้างบารมี พอหนึ่งปีผ่านไป ลูกก็สามารถสร้างได้มากแล้ว และเขาทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะตามไม่ทันรบกวนลูกไม่ได้มาก ลูกก็ใช้บุญกุศลบารมี ในการแผ่เมตตาให้กับพวกเขา และต่อยอดความดีไปเรื่อยๆสิ่งที่ดีก็ย่อม จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกทั้งหลายจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า ในวันนี้ลูกทั้งหลายนั้น ได้มาเรียนรู้ศึกษาทำความเข้าใจจากธรรมกึ่งพุทธกาล จากหลวงแม่ ผู้ที่ ทำหน้าที่ในการสื่อธรรม คอยชี้ทางบอกแก่ลูกทั้งหลายแล้ว ในเรื่องของกฎแห่งกรรม ตามที่องค์พระพุทธเจ้าน้อย ได้สื่อลงมา ลูกทั้งหลายเข้าใจแล้วว่าการทำเช่นไรจะได้รับผลเช่นไร ได้เห็นกฎแห่งกรรมอย่างชัดเจนไปในตน ได้รู้ได้เข้าใจถึงเรื่องราวเหล่านี้แล้ว รู้ผิดชอบชั่วดี รู้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ลูกเข้าใจกฎแห่งกรรมแล้วกลับไปก็จงตั้งใจ ทำในสิ่งที่ดีต่อไป จงตั้งใจต่อยอดความดี ละเว้นจากการทำในสิ่งที่ไม่ดี ตั้งใจทำเช่นนี้อย่างนี้ต่อไปเถิดลูก แล้วชีวิตของลูกก็ย่อมจะดีขึ้นได้ ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกทั้งหลายก็ได้เรียนรู้ทำความเข้าใจ ในเรื่องของ วัฏสงสารกฎเกณฑ์ในวัฏสงสาร ในเรื่องโลกเรื่องจักรวาล การเวียนว่ายตายเกิดในทะเลทุกนี้ ลูกทั้งหลายก็ได้เห็นแล้วว่าการจมปักอยู่ในทะเลทุกข์นี้นั้น ทำให้ลูกทั้งหลายนั้นทุกข์เพียงใด ทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุด ลูกทั้งหลาย ก็ได้รู้เข้าใจแล้ว ในกฎแห่งกรรมและกฎของความไม่เที่ยงแท้ อำนาจของกิเลสตัณหาที่ครอบงำพาให้ทุกข์ ลูกทั้งหลายได้เรียนรู้ หนทางที่จะออกจากทุกข์ด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา ลูกทั้งหลายจงตั้งใจน้อมไป ปฏิบัติตามเพื่อออกจากวัฏสงสารออกจากทะเลทุกข์นี้ เพื่อลูกทั้งหลาย จะได้ไม่ทุกข์อีกต่อไป ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่าการที่ลูกทั้งหลายนั้น ได้มาในคราวครั้งนี้ ลูกนั้นก็ได้รู้วิธี ในการที่จะทำความดีแล้วว่า ลูกนั้นต้องทำแบบไหน เช่นการทำทาน การรู้จักสร้างทานบารมี เพื่อคำนวณปัจจัยสี่แก่ชีวิตของตนไม่ให้ขาดแคลน เช่นการรักษาศีล การอยู่ในกรอบแห่งศีลไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่สร้างเวรกรรมแก่ตน เช่นการที่ลูกทั้งหลายเหล่านั้น รู้จักออกบวชคือมาบำเพ็ญปฏิบัติบ้าง เพื่อที่จะชาร์จพลังเติมพลังความดี เติมความรู้ความสามารถ เติมสติปัญญาให้แก่ตน การที่ลูกทั้งหลายเหล่านั้น ได้รู้จักเข้าใจในการทำจิตใจให้สงบตั้งมั่น พิจารณาธรรมเกิดปัญญา สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้คือความดี การที่ลูกนั้น จะได้ เมตตาอภัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น ลดละความเห็นแก่ตัวความตระหนี่ถี่เหนียวต่างๆลูกทั้งหลายก็ได้เรียนรู้และทำความเข้าใจดีแล้ว ลูกจงตั้งใจ ที่จะทำคุณงามความดีเหล่านี้ต่อไป ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วชีวิตของลูกก็จะดียิ่งยิ่งไป ต่อไปทำในประการที่หก ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามจริงอย่างนี้ว่าการที่ลูกมาในวันนี้ ลูกนั้นได้เรียนรู้ได้น้อมสิ่งที่ดีแล้ว จงน้อมไปปฏิบัติตาม และจงทำต่อไปเรื่อยๆจนก่อเกิดผลสำเร็จแก่ลูก การที่ลูกมาในวันนี้ ลูกนั้นได้รับโอกาส คือการได้รับการชำระความทุกข์ ชำระวิบากกรรม ได้รับโอกาสคือการมาเข้าใจกฎเกณฑ์แห่งวัฏสงสาร ได้รู้จักการ ทำคุณงามความดี และลูกนั้น ก็ได้ รับการให้อภัยจากเจ้ากรรมนายเวร เพียงเวลาชั่วคราวแล้ว ลูกนั้นก็จงตั้งใจเร่งขวนขวาย สร้างคุณงามความดีที่ลูกนั้นพอจะเข้าใจ ทำต่อไปเรื่อยๆน้อมไปปฏิบัติตาม เพราะสิ่งเหล่านี้คือโอกาสที่ดีคือผลที่ดี ที่ลูกนั้นจะนำเอา เมล็ดพืชแห่งผลที่ดีนี้ ไปหว่านลงไว้ ทำเหตุที่ดีไว้เพื่อให้ผลที่ดีมากกว่านี้ เจริญเติบโตและโตยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ก่อเกิดงอกงามแก่ชีวิตของลูก ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ลูกทั้งหลายจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า ลูกเอ๋ย การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งย่อมไม่เห็นผล ในวันนี้พรุ่งนี้ ลูกนั้น จงตั้งใจไป ปฏิบัติตามและใช้เวลากับการค่อยๆพิจารณา แล้วลูกก็จะเห็นผลที่มันเกิดขึ้น ตามที่ลูกนั้น ได้ก่อได้ทำเปรียบดังปลูกต้นไม้ เริ่มปลูกวันนี้เริ่มดูแล เริ่มดูแล จนกว่าจะเห็นความเจริญเติบโต และงอกงามขึ้นเรื่อยๆแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆปลูกมากขึ้นเรื่อยๆจนเต็มสวนเต็มพื้นที่ เจริญงอกงามจนออกดอกออกผลเถิดลูก สิ่งที่ดีๆทั้งหลาย เมื่อเรานี้ได้ทำลงไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นย่อมจะก่อเกิดผล การที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งจะก่อเกิดผล เราต้องใช้เวลา ในการที่ จะหว่านจะปลูกจะดูแล จนกว่ามันจะโต ฉะนั้นลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ดังนี้ แล้วจงอย่ารีบที่จะให้โต ค่อยเป็นค่อยไปนะ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ธรรมทั้งเจ็ดประการนี้ เป็นธรรมที่เราตถาคต จะกล่าวแก่ดวงจิตทั้งหลายผู้เข้าร่วมปฏิบัติ ทั้งกายหยาบและกายทิพย์ วันนี้ลูกทั้งหลายได้รับเมล็ดพืชที่ดีแล้ว จงนำไปปลูกด้วยการปฏิบัติตาม แล้วในที่สุดก็จะออกดอกออกผล ให้ลูกนั้นได้รับผลที่ดีตามไปด้วย เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจ บ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการที่ ทุกคนได้มาที่นี่ ได้รับการ ชำระล้างกระแสทุกข์ ได้รับการชำระล้างวิบากกรรม ได้เรียนรู้เข้าใจในกฎเกณฑ์ของวัฏฏะสงสาร ได้เรียนรู้ในเรื่องของกฎแห่งกรรม ได้รู้วิธีในการทำความดีแล้วจงน้อมไปปฏิบัติตาม จงดูแล ให้เจริญเติบโตในความดีนั้นเป็นขั้นๆ แล้วจงทำความดีต่อไป ให้ยิ่งใหญ่กว้างขวางยิ่งกว่าเดิม ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมธรรมนี้ไปเผยแผ่บอกต่อ แก่จิตทั้งหลายให้ได้บำเพ็ญปฏิบัติตาม ให้เกิดผลคือความสุขแก่ชีวิตทุกชีวิต ที่ได้เข้ามาปฏิบัติ เข้ามาฟังธรรมทั้งกายทิพย์และกายหยาบในที่นี้ พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ ไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ